สวัสดีครับพี่น้องก็ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ไอ้ข่อยมาเดี๋ยวเบิ่งท่านเว้ย
สวัสดีพี่น้อง
ผิดกันกับแฟน แฟนปีนเผา
หลังมือเสี้ยวนึงแฟนปีนเข้าเลย
บอกว่าอย่าไปเฮ็ดเขา
ตั้งแต่ปวดว่าขี้นอกให้
เด้อย่ามอนหอนมาก เขาบ่ทำงานเด้อสิบอกให้มึงแฟนปีนเผาโต๊ะคิดโต
ย่ำหนาวมันบวกไก่กันเลยย่ำหนาว
อิหยังก่อนย่ำนางหามไก่กันมาตี
ย่ำหนาวจะมาไก่กัน
แม่นบ่เนาะ เออนั่น กระเทยเฒ่าก็ดีใจเห็นบ่ล่ะ เออ ฮะ เนี่ยคันเจ้านี้จากข่อยเจ้าปิดพัดลมให้ข่อยน้ำเด้อข่อยหนาว โอ้ยว่าข่อยนี่เลียว ไปแก้มสู้ๆขอบคุณค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องบัดทีนี้กำลังจวด ไอ้ข่อยนี่แม่ <laughs> จะว่าเป็นนี่หยังเกาะรถน้ำแข็งมันเป็นหยังเกาะ
จอดตัดทางบ่อยหมอลำ
ตี เอากะเขาเด้อเขาก็เลยบ่ให้เจ้าเขา
เดี๋ยวกูสิลากน้ำแข็งไปตบให้มันอยู่
<laughs> แล้วน้ำแข็งไปต้ม อันนี้คือฉลาดที่สุดในสามโลกแล้วมันบ่ โอ้ย ฮะ ไปได้เท่า ไปได้เท่าบ่
ลูกโดม
ลุง ลุงโดมพนา
พ่ออาทิตย์ไปนะพ่ออาทิตย์บอกซื้อโฮมมามือนี่ฝาแจกจากปังเลยวะ
ฮะ
ฝาแจกจากปังเลยวะนี่
เออ
พ่ออาทิตย์บอกซื้อโฮมให้ฝาได้แจก
อ๋อย่านโฮมบ่
คนกัน
เออ นั่น เจ้าเสียหนูไปบัดเนี่ย
บ่ต้องอันนั้นเลย นั่งลงแบบ
<laughs> สายยม
ไม่รู้ว่าเราไปกิน
สายยมมาทำงาน
แบบนี้วะ อนุญาตใส่รองเท้าเรื่องค่ะเขาก็แบบรองเท้าอีตอกอีแตกเขาใส่ดีแท้ สวมมากันนี่แหละอีแตกเขาเอิ้น
รถอีแตก <laughs> ล่าสุด
เขาก็ว่ามันใส่ดีแท้
ยังคือเราแจก
เปาใส่รองเท้าใส่อะไรลูก
ปาดเราใส่60พุ่นน่ะ
ไปจำผิดอันนั้นอายุเรา
กระเบื้องได้ไปคุ้มใส่รองเท้าเขาเขาว่าได้ก็ยังคุ้มอยู่
เอามัน42มัน42คือกันว่านี่รองเท้านี่
เบิ่งเนี่ย
รองเท้าอีแตก
แม่ไซส์อะไรอ่ะ
42
ไม่ใช่ ไซส์อะไรอ่ะแม่
<laughs> สะบัดบ๊อบ รับตาสร้าง
ไซส์อะไรอ่ะแม่
หุบปาก แต่งหน้าไป
วันนี้แสดงที่ไหนคะแสดงตรงนี้ค่ะแม่บ้านดอนหันนะคะวัดดาวเรื่องค่ะพี่น้องนะคะ
ได้อยู่ ได้
ซุ่มแพ้ซุ่มแพ้
สาวสุมแพ ฮักไผฮักแท้และจริงใจ เลยต้องมานั่งห้องให้
ลาลา
ฮะ
เอากิน
มัว
มันจะได้เสียงดีกว่านั้น อีหยัง
อ้าไปเสียงแหบ
แต่ยังมากินกับเอิญเฮาได้สู
นี่แม่
เสียงอยู่เสียงกิน
เสียงอยู่เสียงกินยังไงเขาหัวตาเอามาให้แม่แก่ตาเราเอามาให้
เขาได้สาหร่ายทะเลหมดเลย
เขาได้สาหร่ายทะเลวากามิ
อีหยังนี่ ลาบเท่า
ใช่
อีหยังนั่น
ตายจะท่านหากูเด้อ
อีหยังนี่เอา อีหยัง
กินกับเบิ่งหน้าแค่แน่สิมันจะกินลาบเท่าได้จังได
พี่บอยครับ
บอย
พี่บอยครับ
บอยกินลาบเท่าแม่บอย บอยกินลาบแม่วะลูก
เดี๋ยวเล็กหน่อยมันก็เฮ็ดคือกับตาฮักอยู่ได้ผู้เฒ่าเฮ็ดเนี่ยมันเป็นจังไดบุ
เย้
พูดอยู่ข้างๆเจ้าเสีย
จะว่าเดือดร้อนเลยติ เว้ยเอากูสิตัดมันอยู่กูเอ๋ว่ะ
คุยเองนั่งซื่อๆเลย
แกกินแม่แม่สวยแล้วก็มาให้ย่างดี
กินบ่เป็นอีหลี
ตากินมาเป็นพนะไอ้ลูกพี่ไอ้ลูกพี่แหละเจ้าเด้อบัดนี้เจ้าบ่ได้กินข้าวเจ้าก็มาหากินเด้อไอ้ ตัวก็กินตำบักหุ่งแล้วแต่ว่าข่อยก็สิกินน้ำเจ้าคือเก่าคันเจ้าแก่
การของน้ำวะ
โอ้ยเจ้าขึ้นยากหยังข้างหลังนี่แม่มีแต่ปลาตัว เออห้องน้ำลอยไล่ขึ้นยากอยู่บ่
โอ้ยมันก็จะจังมือแล้วแม่
อิหยัง
ว่ากิน
ฮะ
กุ้ง
เป็นมัน
แต่มันท้องเสียมันท้องเสียนั่นนะมือเจ้ากินแล้วมันก็อยู่หอดไป
ไม่แม่มันเปลี่ยนมานั่นน่ะ2-3 หมื่น
เจ้ากินหยัง
มันจะมา ได้กูก็นานมากเลย
สวยมาก
มันไม่มีอะไรกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตาลก็โชว์เลยแม่
พี่บอยครับ
งืดไหล งืดดอก
พี่บอยกินข้าวยังครับผม มากินลาบเทาไหม
หายตาย
ใช่
แต่งหน้าไปสารแนงนะ
เออ
เมื่อเช้านี้เราก็ไปทำบุญกันนะพี่บอย
จัดการมัน
อยู่กับพวกกู
เออนั่น
ออกปากแล้ว เม็ดออกปากแล้ว
เมียมึง ยอมรับป่ะ เป็นเมียมึง
ไปน้ำขาขาว
มาจากไหน
กัดสิไปคู่เขาโพด
เฮ้ย นี่แม่กับหลาน
<laughs>
ไม่เป็นย่าบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบังคับเขาให้เป็นผัวไหม
เดี๋ยว
ไอ้บอยว่าไม่เจ้าคิดว่าจังไหนก่อนว่าไม่
กล้วยเกลือแบบนี้กับตัดไป มันแม่ไป
ปล่อยเป็นอะไรก่อน บอกแม่ว่าแม่กล้วยผมมันไม่ได้กินได้ได้แม่มันฝาด
แล้วแม่ตัวบ้างไหน
มันบ่สุกมันบ่แซ่บ ให้มันสุกก่อนให้มันพอกินก่อน ได้กินได้กินได้แม่กินได้
โอ้ยอย่างเงี้ยอยากได้กล้วยเขานะ
ตัดเลยตัดเลย
อยากได้กล้วย
สรุปปล่อยสูงไปบัดเนี่ย
อยากได้กล้วยเนาะกูบอกตัด
สรุปสุกไปบัดนี้กินได้ไป
ตัดเลยกินเลย
หอมผมมันไม่ได้สุกมันยังดิบอยู่ กินบ่แซ่บ
อายเนี่ย
แม่ว่ากินได้กินได้
บอกมันเปล่าตัดได้ลูกตัดเลย
ตัดเลยตัด ตัดเลย
ตัดเลยกระสอบท้ายรถเอา
มือนี่เหี่ยวเต็มเต็มอยู่ เอามาทำไมก่อน กิน
ว่าแล้วตัว <coughs> นั่นล่ะบ่เสียความผู้ใหญ่อ่ะ
วันนั้น คอยก็มี
เย้
เออ
เดี๋ยวเจอเลยเจอคอยสองอัน
ทบเดี๋ยวตบปากเดียวฟองเลยแหม
มึง
เดี๋ยว
เมียคักหรอ
เดี๋ยว
ที่นี่คักก็เมียอีก
กระเป๋าแดง
กระเป๋าเข้าสบาย
ใจถุงเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
ถุงนี่พ่อ ถุง สองถุง
มีกระเป๋าเครื่องสำอางโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ซื้อให้แน่เด้อซื้อให้แน่
บ่แม่น หายากเด้อนี่กระเป๋าหลุย
กล้องที่สี่ไหม
กระเป๋าหลุยแหม
คนตกปิดฝา เออ
กระเป๋าหลุยปุด
มันบ่ดีหรอกใส่บ่ดีสำหรับแม่เนี่ยอันนี้เลิศสุด มันน้ำข่อยนี่
ที่
เลิศสุดเออเปิดออกปิดฝา
มันบ่เปียกฝนพร้อม เออมันบ่เปียกฝน
นี่แล้วก็มึงใส่เลยนี่มึงใส่เครื่องสำอางก่อน มึงแต่งหน้ามึงเออ แล้วแม่ใส่กล้องอันนี้มึง
อย่าไปซื้อหนังก็ได้มีอยู่นี่นะซื้อหนัง
ตายแล้ว
โอ้ยมาบ้างของเขาหลักกันหนีแหมสู่
ได้เป็นอีหนังอ่ะ
เราไปขอไปขวมอันกล้องเขาสู่ โอ้ย
ยังสิหายดอกเก็บไปอยู่เขาจะไป
เจีย
แม่ก็ได้เนาะ
อีหลี ตายแล้ว เก็บให้มันเหมือนในเด้อล่ะ มันแห่งตีปิดตีปี โอ้ยกระเทยเถ่าเอ้ย
ผู้เอ๋ เจ้าเขาทั้งหลังเขาทั้งหน้า เฮ้ยเขามา
อยู่ค่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอย่างนั้น
เอาอีกแล้ว
อ้าวตัวเองมาท่านเขาแม้กับว่าชะนีเถ่าเถ่า
ปิดประตูข้างในมันก็เข้าบ้านก็ได้แล้ว
<laughs> เจ้าเนี่ย
ผู้เอ๋เจอเลยมืออื่น เจอเลยมืออื่นจ้ะ
<laughs> บ่พาบ่ให้ชี้รถนำ ว้าย
ยังแย่งดูอะไรนั่น
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ โอ๊ยได้ยินแต่เสียงนะคะ สวัสดีค่ะ